เพราะว่าทางหกเรื่องเห็ดระโงกเหลือง
มีมี่ทำไปเรื่อย
สวัสดีครับ มาเก็บเห็ดครับผม มาพ้อเห็ดกอครับผม เห็ดหมาก เห็ดกอนี่แหละ ครับ เฒ่าไปแล้วครับ คุณครับ ดอก พ้อเห็ดแล้วครับ พ้อเห็ดอีกแล้วครับ สองดอกครับ เห็ดระโงก ครับ คนหลายครับ ไปไสพ้อแต่คนครับ หาเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ เห็ดบ่ จักดอก ดอกเดียว ดอกเดียวก็ออกเป็น
ขอไปเบิดเลยเด้อ หัวเนี่ย
นี่เด้ ดอกหนึ่ง บานเป็น
นี่ดอกตูมนี่
นี่บ่ มองกันหน่อย
นี่ดอกหนึ่ง
มีไข่มี หาเบิ่งดีๆ
ดอกน้อย
นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับ นี่มองละดอกครับดอกสองดอก เสียงฝนบ่ครับ ฝนมาแล้วครับบัดนี้ ฝนครับ ฝนมาแล้ว ฝนตกครับ
สองดอก
ได้ดอก
ให้ดอกหนึ่ง
ดอกข้างนอก
ตีเฮ็ดตากฝน โง่โง่
ออกมองก็น้อยบ่ พ่อว่าแม่ สักดอก
ห้าหกดอกเห็ดระโงกเหลือง
ย่างไปเรื่อยๆก็อีพ่อ
เพราะอันนี้เป็นตัวเท่งเนี่ยบ่มีห้อยคนเด้อล่ะ
บ่
บ่มีห้อยคนดอก
พ่ออีกแล้วครับ นี่ดอกนึงครับ ที่คุณดอกว่าไงเลยครับ สองดอกเป็นไงเลยครับผม โอ้ เนี่ยครับพ่อ มองละน้อยครับ พอได้เติมกันไป พอแกงอยู่ดอกครับ พ่ออีกแล้วครับสองดอกครับผม ครับฝนก็ตกครับ โอ้ยแล้วครับก็ว่าแมงกินเบิดครับผม นี่ครับนี่ครับ แมงกินเบิดครับ เอาไปตื้มกันไปแกงครับผม กลับแล้วครับผม ได้คนละน้อยครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่ อย่างหน้าครับผม สรุปแล้วก็ได้ประมาณนี้แหละครับ
บ่หายไปดอก
นี่ดอกบานมันครับ รวมกันแล้วก็ได้พอแกงครับ โอเคครับผม รอบนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ แล้วรอบหน้าไปเฮ็ดหยังเดี๋ยว รอติดตามครับผม สวัสดีครับ